สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลที่บอกตามตรงไปบุกรังใหญ่มานะครับ <laughs> รังใหญ่มาเลยนะครับ หากใครชอบพระขุนแผนที่มีส่วนผสมของผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นั้น ผมอยากจะแนะนำรุ่นนี้ครับ ขุนแผนรุ่นมนต์พนมรุ้งนะครับขุนแผนรุ่นมนต์พนมรุ้งนี้ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเมียนกัลยาโน แห่งวัดบ้านเจเนียง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และมีส่วนผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วยนะครับ เนื่องจากพระชุดนี้นะครับได้มวลสารที่เป็น ผงพรายกุมารนี้มาจากท่านอาจารย์ชินพรสุขาสถิตนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ชินพรนั้นก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมอีกด้วย จึงมีความน่าเชื่อถือในสายของพรายที่เป็นสายของหลวงปู่ทิมนะครับเสกยิ่งใหญ่ครับมนต์พนมรุ้งปลุกเสกใหญ่ที่เขาพนมรุ้งนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งเมื่อปี 2558 โดยปลุกเสกที่วัดอีกด้วย และมีการกดนำฤกษ์โดยเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรนะครับ โอ้ลืมไปนะลืมบอกไปที่ได้มาในตะกรุดทองคำนะครับนะลืมบอกไปที่ได้มาตะกรุดทองคำครับ ได้มาเป็นตั้งๆเลยนะครับเหมามาเลยนะครับ วันนี้แต่ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่มีอะไรทำคลิป <laughs> อันนี้คือตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำ เดี๋ยวอาจสร้างเมื่อปี 58 มีการปลุกเสกและวันที่ปลุกเสกนั้นนะครับ มีการเบิกฟ้าดินนะครับ เปิดฤกษ์เปิดฟ้าเปิดดิน บอกกล่าวเทวดาอารักษ์โดยท่านอาจารย์ชินพรสุขสถิตนั้น ท่านเป็นผู้เบิกฟ้าดินนะครับ ในพิธีประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ประธานฝ่ายฆราวาสนี่ก็เป็นท่านพลตำรวจโทหม่อมหลวงพันศักดิ์เกษมสันนะครับ มาร่วมเป็นประธานด้วยฝ่ายฆราวาส ส่วนประธานฝ่ายสงฆ์นั้นก็เป็นหลวงพ่อเมียนกัลยาโนนะครับเป็นพระที่นำการปลุกเสกนะครับ พระชุดนี้สุดยอดแห่งพิธี พระชุดนี้สุดยอดแห่งเนื้อหามวลสาร พระชุดนี้สุดยอดแห่งผงพรายนะครับ สุดยอดแห่งผงพราย คือมีส่วนผสมของผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ผมได้มาเยอะเลยนะครับ แต่ว่านำมาทำคลิปแค่นี้ก่อน เป็นเนื้อ เอาก็เนื้อผสมผงพรายนั่นแหละนะครับนะ และเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ พระทุกองค์รับประกันแท้ เก๊คืนเงินเต็มจำนวน พระทุกองค์รับประกันแท้ครับ เก๊คืนเงินเต็มจำนวน ส่วนเม็ดพลอยเสกนี้เป็นของท่านอาจารย์ชินพรท่านบอกว่าหลวงปู่ทิมนั้นได้ปลุกเสกไว้แล้วว่าอย่างนั้นนะครับ และนำมาใส่ในวัตถุมงคลด้วยนะครับ เป็นตะกรุดทองคำชุดตะกรุดทองคำครับนี่ฮะนี่ฮะสวยงามมากนะครับเนี่ยหายอดยากครับ <laughs> ผมมีโอกาสไปเช่ามานะครับมีโค้ดมีหมายเลขชัดเจนนะครับ เนี่ย นี่ครับตะกรุดทองคำครับด้านหลังก็จะฝังเม็ดเป็นเม็ดพลอยเสกก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเมียนกัลยาโนนะครับวัดเจเนียงวนารามจังหวัดบุรีรัมย์ คำว่าเมียนเป็นภาษาเขมรนะครับเป็นภาษาคแมรนะครับ แปลว่ามี มั่งมีนะพูดง่ายๆนะฮะเมียนเมียนแปลว่ามีนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยเงินทองนะครับ นี่คือสุดยอดแบบโอ้ยรุ่นนี้แหละรุ่นหลักๆที่เล่นเลยนะฮะลองลงมาก็จะมีรุ่นพญาเทครัวนะครับเดี๋ยว จะมาเล่าพญาเทครัวให้ฟังนะครับโอ้ยผมม่อนสุภกรโดนแล้วนะครับโดนแล้ว <laughs> นี่อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้มีเม็ดมวลสารที่หน้าอกเลยนะตะกรุดทองคำ2ดอกองค์นี้ตะกรุดจะฝังอยู่ด้านในนะครับเป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้ครับพระแท้ครับ พระแท้พระสวยนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดทองคำนะครับ หมายเลข38อะไรนี่389 385ครับ385นะเป็นพระสวยอีกหนึ่งรุ่นที่ เหล่าลูกศิษย์ลูกหานั้น ใฝ่หากันนะครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ชินพรนั้นก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นศิษย์ครอบครูนะครับท่านอาจารย์ชินพรเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ท่านพลตำรวจโทหม่อมหลวงพันศักดิ์เกษมสันต์ท่านก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นคนที่มีบรรดาศักดิ์พูดง่ายๆนะฮะก็มาเป็นประธานในพิธีในการปลุกเสกนะครับมาเป็นประธานนะครับ หลวงพ่อเมียนท่านก็มีเขาเรียกว่ามี จะเรียกว่าอะไรมีพุทธคุณนะมีคุณวิเศษด้านการปลุกเสกเลขยันต์นะครับ ที่เกี่ยวกับด้านเมตตามหาเสน่ห์ แม้แต่ผมที่เล่าเนี่ยผมก็ยังเคยไปลงหน้าทองกับท่าน นะครับท่านก็เมตตามากนะฮะต้องลองไปสัมผัสนะฮะต้องลองใช้วัตถุมงคลของท่านดูนะครับว่าจะเมตตาขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่เห็นด้านหน้านี่เป็นตะกรุดทองคำครับ ทองคำครับตะกรุดทองคำนะครับไม่ใช่ตะกรุดเงินนะครับรอบนี้นะครับ มาทีเดียวมาเป็นตั้งๆเลยนะครับ นี่ฮะ องค์นี้น่าจะ1155นะครับหมายเลขนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นพลอยเสกนะครับเม็ดพลอยเสก สวยงามไหมครับพี่ๆโอ้พี่ๆว่าสวยไหมล่ะครับนี่ฮะนี่คือตะกรุดทองคำเลยนะครับนี่ นะคือถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะฮะ0647744808นะฮะเบอร์โทรของผมเดี๋ยวจะคอยทยอยทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะคอยทยอยทำนะฮะทองคำทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> โอ้ยสุดยอดนะครับ บารมีหลวงพ่อเมียนนะฮะ ใครชมคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกหากชอบทักกันเข้ามา 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะฮะ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผม มีเบอร์โทรเดียวบัญชีเดียวนะครับ โอเค สวัสดีครับ